อึ้ง หุ่นคุณแม่ลูกหนึ่ง ภาพล่าสุด เจนนี่ รัชนก อวดหุ่นหลังคลอด ทำแห่โฟกัสจุดนี้ ถึงแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่นักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้ เจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ยังคงความแซ่บเซ็กซี่ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครจริงๆ แม้จะเพิ่งคลอดน้องยูจินลูกสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ฉัตรมงคลบวกรัชนก ฉัตรชนก ก่อนจะแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวเพื่ออธิบายที่มาของชื่อของลูกสาว ฉัตรชนกไว้ว่า พอลูกเกิดจากความรักของพ่อกับแม่รวมกัน แม่เลยตั้งชื่อนี้ให้ลูกนะคะยูจิน อีกทั้งเล่าถึงชื่อเล่นของลูกสาวว่า ส่วนยูจินก็มาจากยิวเจนค่ะ นาลีตั้งให้ แต่เมื่อล่าสุดคุณแม่ยังปังหุ่นแซ่บเหมือนเดิม ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ภาพตัวเองในชุดจัมป์สูทสีแดงสด เสื้อแหวกอกลึกเห็นความตุ้มตามเต็มเต็มตา เสริมความแซ่บด้วยรองเท้าบูทสีดำ แต่งหน้าทาปากสีแดง ลุคนี้เปรี้ยวมากจริงผิวขาวเนียนตัดกับชุดสีแดง แถมยังโพสท่าแซ่บๆ อวดหุ่นคุณแม่หลังคลอดที่ยังเป๊ะปัง ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ ที่ต่างชื่นชมความแซ่บอาทิ แซ่บมาก คุณแม่สวยแซ่บมาก แม่โอ้ย แซ่บไม่ไหวสวยแซ่บมากค่ะคุณแม่น้องยูจิน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ควงสามีสุดหล่อเที่ยวทะเล จัดเต็มจุกๆ กับชุดบิกินี่สีแดงเพลิง ร้อนฉ่าไปหมดจริงๆ ทำเอาทะเลไฟลุกโชนเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่ลูกหนึ่งคนเก่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกภรรยาสุดที่รักของยิวฉัตรมงคล ขอเกี่ยวก้อยไปกระชับรักกัน2 ต่อ 2 แบบสวีทสุดๆ เรียกว่าคู่รักป้ายแดงยังต้องหลบให้เลย และทริปนี้แน่นอนว่ามาทะเลทั้งที เจนนี่ขอจัดเต็มแบบจุกๆ กับชุดบิกินี่สีแดงเพลิง แต่ละช็อตเร็วมากๆ แม่ปล่อยจอยไม่ต้องพึ่งแอปแต่อย่างใด ซึ่งเจนนี่ได้เขียนแคปชั่นกับทริปนี้ว่า แค่อวบไม่ได้อ้วน สารอาหารครบถ้วนน่ากินจะตาย